กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะพามาดูไร้สาระ EP ที่ 11 นะครับ ไปดูกันสิว่าเรื่องวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ไปดูกันเลยครับ ยาฮูเย้ว้าว หน้าร้านตัดผมแห่งหนึ่ง โอ้ยวันนี้มาตัดผม ก็จะขอเงินแม่มาได้ลำบากลำบาก เฮ้อเราต้องตัดผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย จะเอาแบบเท่ๆเลย ไปให้คุณน้าตัดให้ดีกว่า สวัสดีครับคุณน้าอยู่ไหมโอเคเข้ามาเลยหนู สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีจ้า มีได้นะช่วยหรือเปล่า มีครับผมอยากได้ทรงผมที่มันหล่อๆเท่ๆนะครับ จะได้ไปมัดใจสาวครับ กระชากใจสาว
Wow.
โอเคหนู เดี๋ยวน้าตัดให้ไม่ต้องห่วงนะ มานั่งเลยนั่งเลย นั่งตรงนี้ไม่ได้เหรอครับ นั่งเลยมันไกล นั้นนั่งเลยนะครับ คุณน้า นั่งนี้ละหนู นั่งเลยมันไกล นั่นมันมุกผม คุณน้า อ้าวเหรอคิดว่ามุกนะ โอเค ว่าแต่หนูจะเอาทรงผมอะไรล่ะครับ คุณน้าครับผมอยากได้ทรงผม ผมอะไรนะที่มันสยดสยองนิดนึงนะครับ ลากไส้นะครับคุณลุง มันมีแต่ลากไส้ไม่ใช่เหรอหนู เอานั่นแหละครับ ลากไส้นะครับ ลากไส้หนู ก็มีอีกทรงหนึ่งที่ผมอยากจะได้นะครับ มันก็คือทรงที่มัน คมๆนั่นแหละครับ เหมือนหอกนะครับ มันชื่อทรงอะไรนะ ทรง อ๋อจำได้แล้ว ทรงโมหอก มันมีแต่โมฮอคไม่ใช่เหรอหนู อ้าว นั่นแหละครับคุณลุง โมฮอคครับ โมฮอคใช่ไหม โมฮอคครับลุงนั่นมันมุกผมอ่ะเลย คิดว่ามุกนะ ขอโทษครับคุณน้า ผมเรียกคุณน้าว่าคุณลุง ไม่เป็นไรหรอก ลุงชินแล้วนั่นแหละครับคุณน้าได้นะมันมุกนะอ้าวคุณลุงเอ้าคุณน้าโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ ช่างมันเถอะ ตกลงเอา ทรงนั้นเนาะ ทรงโมฮอคนะ โอเคครับโมฮอคครับลุง ไม่ใช่ลุงนี่คุณน้าต่างหากล่ะโอเคโอเคอย่าเลยเดี๋ยวสับสนพอแล้วแหละเดี๋ยวน้าตัดให้นะโอเคครับขอบคุณมากเลยครับ เงียบเจ็ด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  เงียบเจ็ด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  เจ็ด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 เงียบเจ็ดเจ็ดเจ็ดตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่เจ็ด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  อ้าวหนูอยู่ที่บ้านแม่หนูสบายดีไหมลูกสบายดีครับคุณน้า คุณน้ามีอะไรหรือเปล่าครับอ๋อน้าแค่อยากถามว่า แม่หนูทำงานถึงไหนแล้วนะ อ๋อตอนนี้กำลังเปิดกิจการร่ำรวยอยู่ครับทำงานเกี่ยวกับสายการบินนะครับ เป็นแอร์เหรอลูก ไม่ใช่ครับ หรือเป็นกัปตันไม่ใช่ครับ แล้วทำงานอะไรล่ะลูกจับตั๊กแตนทอดครับ มันการบินตรงไหนมันมีปีกครับคุณนะ โอเคโอเค แล้วพ่อของหนูล่ะลูกทำงานเกี่ยวกับอะไร อ๋อ ทำงาน เป็นพ่อครัวครับตอนนี้ทำอาหารชั้นสูงอยู่นะครับ ชั้นสูง ชั้น3หรือชั้น4ลูก ไม่ใช่ตึกครับคุณน้าแต่ว่า ทำงานเป็น ทำอาหารนะครับ แล้วเกี่ยวกับอะไรล่ะน้าอยากรู้ ผมจะบอกให้คุณน้าฟังนะครับว่า มันคือ ลาบไข่มดแดงครับเอามันสูงตรงไหน มันอยู่บนยอดครับคุณน้าเราก็เลยต้องสอยลงมาโอเคโอเคน้าพอเข้าใจแล้ว นั่นเลยนะ อ๋อครับคุณน้าผมขอถามอะไรคืนได้ไหมครับแล้วแฟนคุณน้าไปไหน น้าไม่มีแฟนนะ ขอโทษครับคุณน้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปติดต่อสาวให้ แล้วคุณน้าชอบแบบไหนนะครับสาว น้าชอบแบบ ตัวเล็กๆขาวๆน่ารักน่ารักนะนี่แหละคือสเปคของน้านะ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับ อย่าลืมหามาให้น้าล่ะน้ารออยู่นะเสร็จแล้วว้าวหล่อจังเลย ชอบมากเลยครับคุณน้าขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวจ่ายเงินน้าก่อน อ๋อขอโทษครับคุณน้า ผมมีอะไรจะบอกครับ ผมเปิดเอาตังมา อ้าวไอ้นี่นี่ <laughs> ไม่เอาตังมาเหรอ ก็ผมจนนะครับ ขอโทษนะครับคุณน้า เดี๋ยวผมไป กลับบ้านกันนะครับ บ๊ายบายครับคุณน้าเดี๋ยวผมเอามาให้แม่ครับ ไม่ใช่สิเอามาให้น้าอย่าไปให้แม่สิผมไปขอกับแม่นะครับคุณน้า โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาละครับคลิปก็มีประมาณนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบายครับผม